สวัสดีครับ วันนี้พบกับครัวหนูกะต๋องจะขอนำเสนอวิธีการทดสอบแป้งขนมเบื้องที่เก็บไว้ว่าจะสามารถกรอบได้นานเป็นเวลากี่วันกี่เดือน มาดูกันเลยครับ นี่คือขนมเบื้องที่เราใส่ไส้เรียบร้อยแล้วนะครับ และอีก2ถุงเป็นขนมเบื้องที่เราแยกไส้ไว้ เพื่อทำการทดสอบและทดลองว่าแป้งขนมเบื้องที่ใส่ไส้และแยกไส้นั้น จะสามารถอยู่ได้กี่วันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูถุงที่1นะครับ ถุงนี้เป็นถุงที่เราแยกไส้ไว้นะครับ ใส่ไว้เป็นเวลา1เดือนครึ่ง ถุงถัดมานะครับ เป็นถุงที่เราใส่ครีมโดยผ่านวิธีการอบนะครับ และทำการเก็บโดยการซีลธรรมดานะครับ แต่ถุงที่1นั้นเราจะซีลด้วยการซีลสุญญากาศ แล้วเรามาดูกันว่าประมาณ1เดือนครึ่งเนี่ยแป้งยังจะกรอบอยู่หรือไม่นะครับ ตรงนี้นะครับ และยังรับประทานได้อยู่หรือเปล่านะครับ ส่วนตัวนี้นะครับที่เราทำไว้นะครับ อบแห้งนะครับ เราจะเก็บไว้ ประมาณ1ปีนะครับ ตัวนี้ จะเก็บไว้ให้ได้1ปีนะครับ ที่แตกๆเนี่ยเพราะเราขนย้ายบ่อยๆนะครับ แต่เราก็จะทำการทดสอบโดยการ หยิกดูนะครับ ว่ายังกรอบอยู่หรือเปล่านะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ผ่านไปประมาณ3อาทิตย์นะครับ ก็ยังกรอบอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ให้ได้1ปีนะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่าขนมเบื้องอบนั้นเก็บไว้1ปียังสามารถที่จะรับประทานแล้วก็ยังคงความกรอบ ไว้อยู่หรือไม่นะครับ ตอนนี้ประมาณ3สัปดาห์นะครับ ยังกรอบอยู่นะครับตอนนี้ นะครับ วันนี้นะครับเราจะมา แกะขนมเบื้อง1เดือนครึ่งนะครับ ที่เราทำเป็นขนมเบื้องแยกไส้ไว้นะครับ ว่ายังกรอบและยังรับประทานได้อยู่หรือไม่นะครับ เราจะทำการตัดแล้วนะครับ ถุงที่เราใช้ซีลนะครับ เป็นถุง สำหรับ ซีลสุญญากาศนะครับ ซึ่งถุงนี้มูลค่าต่อใบก็ประมาณ 3-4 บาทนะครับ เพราะฉะนั้น ต้นทุนในการ เก็บรักษาก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ นี่ครับ จะเป็นตาข่ายแบบนี้ เวลาเครื่องสุญญากาศดูดนะครับ ก็จะดูด อากาศออกนะครับ ถ้าใช้ถุงธรรมดาแบบนี้ จะดูดอากาศออกไม่ได้นะครับ อันนี้เราใช้การอบ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ แผ่นที่1จะเป็นยังไงครับ เราจะทดสอบแค่แผ่นเดียวนะครับ ที่เหลือเราก็จะเก็บไว้ นะครับ ให้ได้นานที่สุดนะครับ นี่ครับ ฟังเสียงครับ นะครับยังกรอบอยู่นะครับ จะกรอบคล้ายๆกับขนมทองม้วนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองชิม ดูนะครับ ที่จะได้ให้รู้ว่าขนมเบื้องเรายังกรอบอยู่ไหมนะครับ ความกรอบยังอยู่นะครับ รสชาติก็ยังอยู่นะครับ แต่ในเรื่องของความหอมอาจจะมี กลิ่นความหอมลดน้อยไปบ้างนะครับ ส่วนเรื่องความกรอบยังอยู่นะครับ แล้วก็ รสชาติก็โอเคนะครับ ถ้าเราใส่ครีมใส่ไส้นะครับ ก็น่าจะรสชาติอร่อยนะครับ อันนี้ประมาณ1 เดือนครึ่งนะครับ ก็ยังกรอบอยู่เหมือนเดิมนะครับ แสดงว่าสูตรขนมเบื้องที่เราให้ไปนั้น กรอบได้นานจริงนะครับ หรือสูตรอื่นๆที่ มีแจกอยู่ใน อินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Google ก็กรอบนานได้นะครับ ถ้าเรารู้จักวิธีการเก็บรักษานะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานั้นทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ
ฉัน นั้นเฝ้ารอ